ว่าไง กูกดไลค์มาเพื่อด่ามึงค่ะ ที่มึงทำแบบนี้เพราะให้คนกดไลค์มึงเยอะๆใช่ไหม ว่ามึงไม่ใช่คนไทยหรอก ว่ามึงเป็นโจรใต้มากกว่า มึงพิมพ์แบบนี้เพื่อให้คนไทยแตกสามัคคีกันใช่ไหม ว่ามึงเอามุกควายๆไปเก็บไปใช้ที่บ้านมึงเหอะนะ กูไม่รู้ว่าพ่อแม่มึงผสมพันธุ์กลางถนนหรือเปล่า มึงนี่เหี้ยมาก เจ๊มดแดงของขีดเส้นใต้เลยนะคะมึงเหี้ยมาก ด่าต้องด่าซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ต้องมาพิมพ์ด่า อีพวกโจรใต้ จะด่าต้องด่าซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ค่ะถ้ากูรู้ที่อยู่มึงนะคะมึงเจ็บแน่ค่ะ ชัดไหมฮะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูอ่านก่ะ มึง มึงออกไปจากแผ่นดินไทยเลยกูอ่านแล้วกูยิ่งยั่ว มึงรู้ไหม ที่มึงมีแผ่นดินซุกหัวนอนมีข้าวมีน้ำให้มึงกินเนี่ย ถ้าไม่ได้ในหลวง มึงไม่อยู่สบายอย่างทุกวันนี้หรอก ถึงจะลำบากยังไงก็ตามมึงก็ยังมีอิสระ แล้วมึงมาทำอย่างเงี้ย กูว่านะมึงเป็นโจรใต้ที่แบบว่า มาอ้างศาสนาศาสนาอิสลามไม่เคยสอนให้คนเป็นอย่างนี้มึงจะทำอะไรมึงแมนๆหน่อยไม่ต้องมาแอบมาอ้างศาสนา แต่ทำอะไรให้กล้าๆหน่อย เอามุกควายๆเก็บไปใช้ที่บ้านนะ แล้วก็ อืม ถ้ามึงคิดจะยึดแผ่นดินไทยมึงคิดจะโค่นพ่อกูเนี่ย กูบอกให้นะว่าถ้าคนไทยหกสิบล้านคนรวมพลังกันสู้กับมึงเนี่ย กูว่ามึงสู้ไม่ได้หรอก แล้วกูมั่นใจนะว่าหกสิบล้านคนเนี่ยถ้าจะเสียสละชีวิตเพื่อในหลวงอะ มัน เล็กน้อยมากมึงเข้าใจไหมมึงเก็ตไหม มันเรื่องเล็กน้อยมากที่จะตายแทนพ่อของตัวเองที่จะตายแทนพ่อที่ให้แผ่นดินอยู่มันเป็นเรื่องที่แบบ จิ๊บจิ๊บอะทำไมกูจะตายแทนไม่ได้มันคุ้มอะมึงนึกออกไหม แล้วถึงเวลาที่ต้องสู้เนี่ย กูสู้ไม่ถอยอยู่แล้วค่ะ เจ๊มดแดงสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว เก็ตไหม เออ มึงอะอย่าเก่งแต่ปาก ด่าแล้วมุดมุดเขาเรียกว่าอะไรนะด่าเสร็จแล้วมุดหัวอยู่ในรูหีแม่เก็ตไหม เจ๊มดแดงของขีดเส้นใต้เลยนะคะมุดหัวอยู่ในรูหีแม่ กระจอกค่ะ และการที่ทำแบบนี้ แถวบ้านมดแดงเรียกว่าหมาตัวเมียค่ะ นะคะ ปากแบบมึงเนี่ยนะคะ ว่ามึงไปเอากระโปรงมาใส่ดีกว่าค่ะด่าลับหลังอย่างเงี้ย เจ๊มดแดงเป็นกระเทยที่มีจรรยาบรรณนะคะ นึกออกไหมคะ เจ๊มดแดงว่าปากแบบมึงนี่นะคะจะตายก่อนแปลงเพศแน่นอนค่ะ นะนะคะ ทำเหี้ยอะไรไม่ต้องมาอ้างศาสนาอิสลามทั้งนั้นนะคะกูว่ามึงอะโจรใต้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มึงอย่ามาอ้างเหี้ยอะไรเลยนะคะมึงอย่ามาอ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ว่ามึงอะโจรใต้แน่นอนถ้าเป็นคนไทยนะจะไม่ใช่แบบนี้มึงอะโจรใต้แล้วมึงรีบออกจากแผ่นดินไทยเลยนะคะอีสัตว์ ถ้าถึงเวลาต้องสู้นะคะกูเอามึงตายแน่อีดอก กูอ่านก่อนกูอ่านคอมเมนต์ก่อน มึงออกไปจากประเทศไทยเลยนะ ถ้ากูรู้ว่ามึงเป็นใครนะอีสัตว์กูจะฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงให้ตายให้หมดเลยกูอยากจะถามพ่อแม่มึงนักว่าเลี้ยงลูกภาษาเหี้ยอะไรหรือพ่อแม่มึงเหี้ยมาโดยกำเนิดอยู่แล้ว ว่านะพ่อแม่มึงนะต้องผสมพันธุ์กลางถนนชัวร์เลยมึงที่ตัวเหี้ยอย่างมึงออกมาเนี่ย มึงต้องเป็นวิญญาณสัตว์นรกแน่เลยมาเกิดในท้องมนุษย์เนี่ยพ่อแม่มึงก็ไม่น่าเป็นมนุษย์เลย กูเกลียดมึงมากเลยอีดอกมึงจำคำพูดมึงไว้นะถ้ากูรู้ว่ามึงเป็นใครนะ มึงจะขอโทษก็ไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะมึงด่าพ่อของกู แล้วกูไม่กล้านะกูไม่มาบันทึกวิดีโอแบบนี้เลยไอ้สัตว์ ยิ่งพูดยิ่งเดือดค่ะ เออเจ๊มดแดงขอฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะให้จับอีเหี้ยนี่ให้ได้ที่มันด่าในหลวงนะคะ เจ๊มดแดงก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายนะคะแต่เจ๊มดแดงก็ไม่เคยด่าในหลวงแบบนี้นะคะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำนะคะและไม่เคยคิดแม้แต่จะด่าด้วยซ้ำไม่มีอยู่ในห้วงคำนึงเลยค่ะว่าในหลวงเป็นอย่างนี้นี้นี้ไม่มีค่ะ เจ๊มดแดงเห็นอย่างนี้ใน เฟซบุ๊ก นี่เจ๊มดแดงก็ อึ้งเหมือนกัน ไม่คิดว่า มันอยู่แผ่นดินไทยมันอยู่แผ่นดินไทยแล้วมันจะกล้าทำอย่างนี้ นะคะ ช่วยช่วยเอ่อ เฟซบุ๊ก นี่มันชื่ออะไรวะ ช่างแม่งเหอะ แต่เจ๊มดแดงโพสใน เฟซบุ๊ก นี้แล้ว ก็ช่วยเอาวิดีโอของเจ๊มดแดง ไป อะไรก็ได้ไปเผยแพร่อะไรก็ได้เพราะว่าเจ๊มดแดงก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วไม่เคยที่จะคิดเจ๊มดแดงบันทึกเพื่อจะด่าโดยเฉพาะเจ๊มดแดงพิมพ์แล้วมันไม่สะใจนึกออกมาเจ๊มดแดงต้องด่าฮะ เจอตัวตัวเจ๊มดแดงจะ อีดอก จะหนักกว่านี้แน่นอนค่ะ เห็นเสื้อเหลืองไหมฮะเจ๊มดแดงรักในหลวงค่ะไอ้เจ๊มดแดงไม่ยอมที่ใครจะมาด่าในหลวงฟรีๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เจ๊มดแดงเดือดมากค่ะเจ๊มดแดงสงบอารมณ์อยู่ นะคะ อีดอกค่ะพูดคำเดียวค่ะว่าอีดอก หน้าอย่างนี้เป็นกระเทยนะคะไม่ใช่ผู้หญิงนะคะสวยไหมคะ ใน เฟซบุ๊ก มันเห็นรูป มันเอารูปในหลวงมา กูไม่อยากจะพูดเลย ใครเล่น เฟซบุ๊ก คงเห็นรูปมันนะคะ ที่มันเอารูปในหลวงมาอย่างนี้ แล้วมันก็เอาเท้า เลวจริงค่ะ อีดอก ไอสัตว์นรกเลยค่ะ เจ๊มดแดงกับพวกไอ้เหี้ยนี่มันไม่ต้องเป็นสัตว์นรกมาเกิดแน่นอนค่ะ กูไม่ให้อภัยมึงแน่นอนต่อให้มึงพูดคำว่าขอโทษสักกี่ครั้ง กูไม่ให้อภัย แล้วมึงต้องรับผิดชอบคำพูดของมึงนะคะ กูรับผิดชอบคำพูดของกูอยู่แล้ว ตายกูไม่แคร์นะคะ แต่คำพูดของมึงนะคะ ถ้ากูไม่ตายแล้วกูรู้ว่ามึงเป็นใครนะคะ กูไม่ปล่อยมึงแน่ค่ะ กูไม่เก่งแต่ปากนะคะ ถ้าเก่งแต่ปากกูไม่พูดอย่างนี้นะคะ กูไม่ยอมแน่นอนใครใครมาด่าในหลวงอย่างนี้ กูไม่ยอมแน่นอนค่ะ กูใส่เสื้อเหลืองกูรักในหลวงนะคะ แล้วมาด่าฟรีๆอย่างนี้เจ๊มดแดงไม่ยอมแน่นอนค่ะ อีดอก อีผู้ชายหมาตัวเมีย อย่าให้เจ๊มดแดงรู้นะคะ จบค่ะ